ตอนนี้ถ้ามีข่าวคราวทั้งหลายแล้วก็ทบไปถึงทั้งส่วนตัวทั้งครอบครัวก็ขอความเห็นใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้กำลังใจของการทำงานของทุกๆคนก็ต้องมีและน้อมนำนะครับพระราชดำรัสของสมเด็จพระสังฆราช อันนี้แหละครับที่ทำให้ผมอยากจะทำพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้ต่อเรื่องของการเมืองผมขออนุญาตนะครับว่าผมไม่ได้เคยคิดอยากจะไปทางด้านนั้นเลยแล้วก็อยากจะอยู่ในหน้าที่ของราชการและทำให้ดี ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีพี่ประชุมจากการทำงานที่สบคเลยนะครับก็ทำงานกันทุกวันสิ่งที่ผมจะกจะฝากทิ้งท้ายคือการพิจารณาตัวเองที่ผมบอกไว้ว่าในฐานะที่มาเป็นโฆษกในฐานะที่เป็นคนที่สื่อสารกับประชาชนโดยได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีผมตำแหน่งเดิมและปัจจุบันก็คือ ตำแหน่งที่เป็นทางการที่รับการปลดก้าโปลดกระมม่อคือผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขมีพื้นที่ที่ต้องรับผิดชอบอยู่ในอีสานใต้หน้าที่นี้เป็นหน้าที่โดยตรงแต่ตำแหน่งของโฆษกสบ,บคเป็นตำแหน่งเพิ่มขึ้นมีคนไปค้นผมเรื่องของเงินเดือนในกรณีที่ผมพูดพาดพิงไปเรื่องของภาระทางภาษีภาระของประชาชนคือภาระทางภาษี ซึ่งเป็นการตัดต่อคำต่างๆทั้งหลายแล้วก็บอกว่าให้ผมไม่ต้องรับเงินเดือนเอาเงินเดือนนั้นมาให้กับคนอื่นไปเจาะว่ามีเงินเดือนเกิดขึ้นเท่าไหร่เงินประจำตำแหน่งเท่าไหร่มีไปทำเอกชนยังไงมีรับเรื่องของอาทางด้านค่าประชุมอะไรยังไงบ้างนะครับผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีพิประชุมจากการทำงานที่สบ,บคเลยนะครับก็ทำงานกันทุกวัน ก็ไม่ได้พูดเพื่อที่จะอะไรอย่างไรแต่มีคนอ,อยากจะรู้อยากจะนั้นต้องไปคน้นแล้วก็ออกไปทางสื่อมวลชนผมขออนุญาตในชี้แจงแล,ละเราทํางานด้วยใจถึงแม้ไม่ได้มีเงินเดือนผมมีเงินเดือนของผมเองอยู่แล้วซึ่งก็รัดดูแลผมในระดับที่พอประมาณก็ดีถ้ามีเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ผมก็ไปหารายได้เพิ่มมาจุนเจือครอบครัวแต่ในช่วงโควิดแทบจะไม่ได้ไปออกตรวจข้างนอกเลย แทนที่จะได้ก็กลับไม่ได้ซช่้วยซ้ําอันนี้ขอกลับเดานำเรียนไม่ได้ขอความเห็นใจอะไรแต่เป็นชุดข้อมูลที่จะต้องบอกสิ่งสําคัญที่อยากจะนําเรียนขึ้นมานะครับว่าเราเองเป็นข้าราชการในเมื่อนายสัง่งผู้บังคับบัญชาสัง่งผมก็ทําหน้าที่ให้ดีที่สุดแต่หน้าที่มีหลากหลายเหลือเกินบางครั้งไม่สามารถโฟกัสอยู่กับสิ่งต่างๆที่เป็นอันเดียวได้ แล้วผมก็มาจากสังสายการแพทย์สิ่งที่ต้องมาเรียนรู้และเป็นเรียนรู้หนักที่สุดทั้งทางด้านกฎหมายทั้งทางด้านความมั่นคงทั้งทางด้านเรื่องของโรคระบาดวิทยาซึ่งก็ไม่ได้เป็นวิชาชีพของตัวเองเป็นจิตแพทย์พยายามทําดีที่สุดคับมีข้อบกพร่องแน่นอนและผมก็บอกกับตัวเองว่าต้องเรียนรู้แต่สิ่งที่กระทบมากที่สุดก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียโยงผมไปกับการเมืองจะบอกว่าผมจะติด ในอำนาจในอะไรต่างๆเรื่องของการเมืองผมขออนุญาตนะครับว่าผมไม่ได้เคยคิดอยากจะไปทางด้านนั้นเลยแล้วก็อยากจะอยู่ในหน้าที่ของราชการและทำให้ดีหน้าที่ของราชการก็ต้องปฏิบัติตามภาคของนโยบายและผมก็จะทำให้เต็มที่เพื่อประชาชนนะครับหน้าที่ของราชการเป็นข้าราชการผมก็เป็นข้าราชการในใน ของทางด้านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทํางานเพื่อประชาชนแทนนะครับคำว่าราชการที่ผมถูกสั่งสอนมาก็ภูมิใจในความเป็นตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามีข่าวคราวทั้งหลายแล้วก็ทบไปถึงทั้งส่วนตัวทั้งครอบครัวก็ขอความเห็นใจนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตอนนี้กําลังใจของการทํางานของทุกๆคนก็ต้องมีผมเองพยายามสร้างกับตัวเองในฐานะตัวเองเป็นจิตแพทย์แต่ก็กระทบกับ หลายๆอย่างเหมือนกันนั้นสิ่งที่ผมทําอยู่ณนะวันนี้ก็อยากจะฝากกําลังใจนี้ซึ่งผมก็สร้างกับตัวเองและผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนก็สร้างได้แล้วก็สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทําให้เราสู้กับโรคนี้ให้ได้ผมคิดอยู่ว่ายังไงพรุ่งนี้เราต้องดีกว่าวันนี้เสมอและใช้กันมาตลอดและน้อมนํานะครับพระราชดำรัสของสมเด็จพระสังฆราชอันนี้แหละครับที่ทําให้ผมอยากจะทําพรุ่งนี้ให้ดีกว่าวันนี้ต่อ คนที่เกิดมามีแต่คนคอยช่วยเหลือก็ถือว่ามีบุญผมเองเกิดมาทุกคนคงไปนค้นประวัตินะครับว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็ต้องช่วยตัวเองช่วยครอบครัวมาตลอดนะครับก็บุญคงจะน้อยนักนะครับแต่พอมาอ่านอันที่สองนี่สิครับแต่คนที่เกิดมาแล้วได้ช่วยเหลือคนอื่นเป็นคนที่ทำที่มีบุญมากกว่าผมอยากได้บุญนี้ เกิดขึ้นกับตัวผมเองทุกวันนี้ก็พยายามตื่นแต่เช้ามาเพื่อศึกษาข้อมูลแล้วก็เอามาสื่อสารถูกบ้างผิดบ้างต้องขอประธานอภัยแต่ยังไงก็ตามแต่เรียนรู้ได้ทั้งหมดแล้วก็ดีใจที่จะทำในทุกๆวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อเราจะได้สู้กับโรคนี้ชนะมันในวันหนึ่งข้างหน้าซึ่งไม่รู้เมื่อไหร่แต่ผม,ผม,ผมคนเดียวทำไม่ได้ครับขอน้อมนำเรื่องพวกนี้คำดำรัสของสมเด็จพระสังฆราชถึงทุกท่านช่วยผมด้วยครับ เรามีหกสิกว่าล้านคนถ้าเราทำกันพร้อมๆกันผมว่าเราชนะมันได้